AKR ครับ part 2นะ part 2ราคาปัจจุบันบาท 7 ตังราคาเส้น 200 วัน 84 ตังมุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ขึ้นไหม นี่ครับ อันนี้ขึ้น อันนี้ลงนะ นะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปดู time frame ภาพใหญ่ ภาพใหญ่ไม่สนใจเส้น 200 วัน สนใจที่ day นะครับ ภาพใหญ่อยู่ยังไง อย่างนี้ไหม คุณเข้าใจแบบนี้ไหม ทฤษฎีนี้ ทฤษฎีเทรดหุ้นง่ายๆนะครับทฤษฎีซื้อถูกขายแพงหุ้นนั้นๆตั้งแต่เข้าตลาด AKR เข้าตลาดประมาณปี 2006 เนาะ 2006 ครับ อยู่ในโซนถูก อยู่ในโซนถูกนะแต่ถ้าอยู่ในโซนแพงเราก็จะไม่สนใจไง ถูกไหมนะครับ เนี่ยเรื่องของเรื่อง time frame ใหญ่ดูแค่นี้แหละ ภาพใหญ่ที่ผมพูดบ่อยๆ นะครับจะดูว่าเขาอยู่ในโซนถูกหรือไม่นะครับปรับไป day และภาพใหญ่อยู่ในโซนถูกภาพ day ย่อตัวหรือไม่ นะครับอย่าลืมนะการเข้าหุ้นให้เข้าตอนย่อ ตอนขึ้นไม่เข้าเพราะตอนขึ้นมันคือแนวต้านตอนย่อมันคือแนวรับถูกไหมนะครับ อ่ะมาไล่กัน แนวรับแรก แนวรับแรกคืออะไรแนวรับแรกใช้โลแท่งเทียนปัจจุบันไปเลย นี่ครับบาท4ตังค์ แนวรับถัดไปในกรอบ1บาทนะครับ แนวรับถัดไป บาท96ตังค์ แนวรับในกรอบนี้นะในกรอบนี้นะ ต่ำสุดคือ94ตังค์นะครับ แนวต้านแรกอะเท่าไหร่ บาท10บาท10นะ ผ่านบาท10ได้ บาท17ก่อนจะไปบาท17มีบาท14ด้วย นะครับ อีกแนวต้านหนึ่ง บาท 23แต่ถ้าเอาละเอียดดีนะผมเป็นคนไม่ละเอียด เอาแบบแนวต้านสูงสุดในกรอบ คือบาท 24นะครับบอกก่อนนะ คำถามคือ ไอ้ AKR เนี่ยคุณจะเก็งกำไรหรือคุณจะปั้นพอร์ต คุณต้องเคลียร์ก่อน แต่ถ้าจะเก็งกำไรคุณต้องวาง stop loss จะบาท 4 ตังก็ได้ หรือ จะใกล้กว่านั้นก็ได้ แต่ราคาปัจจุบันบาท 7 ตังนะนะครับ แล้วก็แนวรับในกรอบเนี่ยอยู่94 ตังแนวต้านสูงสุดในกรอบอยู่บาท 24 ตัง แต่การเก็งกำไรของคุณเนี่ยเขาขายก่อนแนวต้านนะคุณจะไปหวังขายบาท 24 เลยเหรอ ถูกไหมแถวแถวบาท 17 บาท 20 ก็เริ่มเทกำไรได้แล้วถูกไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคนถือปั้นคุณต้องไปดูอะไรมั่งดูงบดูธุรกิจ ดูปันผล หนี้สินสินทรัพย์ ลึกหน่อยก็ ROE สัดส่วนของผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ย ว่า ถ้าเกิดราคา ไม่ใช่สิถ้าเกิดคะแนน100คะแนน คุณให้ AKR กี่คะแนน ถ้าให้เกิน 70% ก็ปั้นพอร์ตได้ ยิ่งราคานี้ยิ่งปั้นได้แต่ถ้าราคาเกิน5บาทก็ปั้นไม่ไหวครับ เพราะถ้าปั้นเนี่ยเราต้องเน้นจำนวนที่เยอะ เยอะขนาดไหน เยอะสำหรับผมเหรอหลักแสน หลักแสนนะครับเพื่อการลันขึ้นไป ถึงสักครึ่งทางแล้วเทกำไรจะได้กำไรกลับมาคืนส่วนหนึ่งแต่มันนานนะมันนานนะครับ จะเล่นรอบก็ได้ ก็ถือว่าเป็นปั้นเหมือนกันแต่ต้องไกลๆหน่อยนะครับไกลๆหน่อยนะครับ อ่ะ จบแค่นี้แนวรับแนวต้าน นะ คำถามคือถ้าผ่านบาท24ตังจะไปไหนต่อ AKR ย่อ ปึ๊บ นี่เลย ยอดนี้เลยจ้า เนี่ยปั้นพอร์ตนะถ้าปั้นนะแค่ยอดนี้ได้เยอะแล้วนะครับ แล้วก็เอาครึ่งแท่งแดงซะหน่อย กะด้วยสายตาได้นะครับ อ่ะแบบนี้ก็ได้ครับ ผ่านบาท24เจอกันบาท47หรือบาท50ก่อนอ่ะประมาณนี้ ผ่านบาท50ได้ก็เจอกันประมาณบาท70ก่อนโอ้ยไม่หวังถึงบาท77หรอก ถูกไหมนะครับโซนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าผ่านบาท77ไปได้เนี่ย ก็จะมีอีกหนึ่งยอดที่จะผ่านยากหน่อยก็คือ2บาทนิดๆ2บาทนิดๆนะครับ ผมก็จะไล่แนวต้านไว้ให้นะ คุณต้องไปดูก่อนดีกว่าว่า AKR ที่ผมพูดถึงเนี่ยงบการเงินมันเป็นยังไง ลองไปดูซิไตรมาสแรกของปี 64 มันเป็นยังไงบ้าง มันปั้นได้ไหม นะครับ เดี๋ยวนี้สมาชิกที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ก็เริ่มเก็งกำไรกันได้แล้วเป็นบางส่วนนะครับ แต่ผมก็ยังย้ำเสมอว่าการเก็งกำไรของคุณเนี่ยอีกพอร์ตหนึ่งอะครับมันต้องมีปั้นพอร์ตไปด้วย เพื่อสร้างกำไรระยะยาว เพราะการเก็งกำไรก็ส่วนใหญ่ก็คือ เก็งกำไรมันจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับบางทีก็ ไม้หนัก 5-10% ก็เทกำไรกันแล้วนะครับ เนี่ยแนวต้านประมาณนี้ครับ ผ่านบาท47ก็เจอกันประมาณบาท50บาท70ก่อน ผ่านบาท77ตังค์ได้ก็2บาทถึง2บาทกลางๆเพราะแนวต้านสูงสุดมัน3บาทนิดๆถูกไหมนะครับของ AKR นะครับ เอามา จบแผนยาวไปแล้ว ดูแผนสั้นหน่อย แผนสั้นนะ วาง แนวรับต่ำสุดในกรอบก่อน วาง แนวต้านสูงสุดในกรอบก่อน ครึ่งทางเท่าไหร่ ไฟโบมาสิ เอา 100% ไปวางแนวต้านสูงสุดเอา 0% ไปวางแนวรับต่ำสุดครึ่งหนึ่งเท่าไหร่บาท9ตังค์ เอาออกมาตีอีก1เส้นจ้า 1.09 สีเหลือง ตอนนี้ AKR กำลังบอกอะไรคุณ AKR กำลังบอกว่าถ้า AKR ยังไม่ผ่านบาท9ตังค์ในครึ่งทางของกรอบเนี้ย ยังเล่นอยู่โซนล่าง แต่ ตอนนี้มันเป็นจุดที่ได้เปรียบคือ เขามาจากเศษสตางค์ปรับตัวขึ้นมาทะลุครึ่งทางแล้วนะ แล้วก็ต้องมีย่อบ้างเป็นธรรมดานะครับ แนวรับเท่าไหร่เมื่อกี้ บาท4ตังค์ถูกไหม บาท4ตังค์นะ แล้วแนวรับในกรอบแบบสวยๆเรียกกลมๆคือ1บาทถูกปะ ถ้าไม่หลุด1บาทกับบาท4ตังค์เนี่ย แล้วผ่านขึ้นไปยืนสมมุติอาทิตย์หน้าผ่านขึ้นไปยืนนะ บาท10ตังค์ได้หรือเหนือบาท9ตังค์ได้จะเล่นกรอบบนแล้วนะระหว่างบาท9ตังค์ถึงบาท24ตังค์ นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ไหนวาดสี แบบนี้ได้ไหม ถูกไหม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับแต่เราก็วาง stop loss สิเพราะเราไม่ได้เข้าตรง บาทหนึ่งนี่เราก็วางไว้เลย stop loss เนี่ยวางไว้เลย แล้วแต่ทุนนะครับ นี่ครับ ถูกไหมเราวาง stop loss ไปเลยว่าเราจะ stop loss เท่าไหร่ จากทุนที่เรามีเพราะว่า AKR เนี่ยเราคุยในกลุ่มไปประมาณวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ว่าAKR เนี่ยมันอยู่แนวรับที่ได้เปรียบแล้วนะแล้วก็พักตัว ไม่หลุด94สตางค์ไปแล้วอันนี้แท่งพักตัวครับ เห็นไหมแท่งเขียวแท่งนี้ แล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้นเขาเรียกว่าพักตัวที่สวยแล้วพักตัวมาประมาณ1 2 3 4 5 6 แท่ง 6 แท่งและปรับตัวขึ้นไปแหย่ค่ากลางได้แหละ แปลว่า AKR เนี่ยต้องการจะผ่านบาท9ตังค์เพื่อวิ่งไปหาบาท24สตังค์ จะเล่นกรอบบนเอาง่ายๆ ภาษาชาวบ้านง่ายๆเขาเรียกว่าจะเล่นกรอบบน กรอบล่างเนี่ยพักตัวจบไปละ เห็นการพักตัวไหม นี่ครับ เห็นการพักตัวไหมที่ชี้แท่งเขียวแท่งนี้ไว้อะ เห็นไหม เห็นไหมพักตัวยังมีออกข้างเลยแล้วก็ขึ้นต่อ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม เห็นรูปแบบแท่งเทียนแท่งแรกไหม ที่เป็นแท่งแบบนี้ แล้วไส้ด้านล่างยาวๆอ่ะ วาดไม่สวยเลยขี้เหร่จัง ลบก่อน นี่ แท่งเนี้ย เห็นไหม ที่ปิดเขียวเขาเรียกเป็นหัวค้อนใน hammer แล้วมีไส้ด้านล่างยาวๆแปลว่าอะไรมีแรงซื้อดันกลับ ไส้ด้านล่างยาวแล้วปิดเขียวปิดเขียวที่ไหนปิดเขียวในแนวรับ ถูกไหม มันยิ่งมีโอกาสขึ้นง่ายกว่าลง ถูกไหมนะครับ ปิดปุ๊บพักตัวแดงพักตัวออกข้างพักตัวออกข้างปรับตัวขึ้นต่อไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ หาหุ้นให้หาแบบนี้นะ หาหุ้นให้หาแบบนี้ หาหุ้นที่มันปิดเขียวแนวรับ แล้วค่อยๆพักตัวขยับตัวขึ้นต่อ มันจะเป็นการทำกำไรในรอบสั้นๆ pattern N นั่นแหละนะครับที่คุยกันน่ะง่ายกว่าคุณไปไล่แนวต้านน่ะ นะครับ AKR Part 2 ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี TFEX นะครับ นะครับ